วัชพืชที่มากเกินไปส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืช ใช้เรดเมจิกทันทีเพื่อกำจัดวัชพืชที่ตายยากกว่า 100 ชนิด โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพืช เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่มีเทคโนโลยีกันฝนใน 12 ชั่วโมง หลังจากพ่นยาจากเยอรมัน ฉีดพ่นได้ทุกระยะของพืชผลด้วยการฉีดพ่นเพียงหนึ่งครั้ง หลังจาก 24 ชั่วโมง หญ้าจะตายและไม่สามารถเติบโตได้อีกใน 12 เดือน เรดเมจิกเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพจึงปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ดิน และคน พิเศษเฉพาะวันนี้ลด 50% สำหรับลูกค้า 100 ท่านแรกเท่านั้น